Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับเมื่อหลายคนก็คงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับเราจะมาอ่าน patch note Wild Rift 3.5b กัน มาดูกันว่าใน patch นี้จะมีอะไรกันบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับ กับ Double P Shop เว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ 100%เติมที่นี่รับรองว่าถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน เพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับ กับ WTC Wild Rift Thailand Community Community ดีๆ ที่ไม่มีการแขวน Community ที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทย เพื่อนสนใจนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป อย่าลืมตอบคำถามให้ครบทุกข้อด้วยนะครับ กับแฟนเพจ WTC Wild Rift Thailand Community Community ดีๆ ที่มีการอัปเดตข้อมูลของเกม League of Legends Wild Rift ตลอดเวลา อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาอ่าน patch note Wild Rift 3.5b กันดีกว่าว่า patch นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ ใน patch 3.5b นี้นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปเล่นได้เลยนะครับผมตอนนี้มีการอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ มีแชมเปี้ยนใหม่เปิดตัวมานะครับผมในวันแรกเลยวันที่ 15 ธันวาคมนี้นะครับนั่นก็คือตัวของ lillia ครับเป็นตัวละคร fighter ป่าที่บอกเลยว่ามีความเก่งกาจในการเข้าออก และมี damage เวทที่รุนแรงมากๆและต่อเนื่องสุดๆเลยล่ะครับอีเวนต์ครับจะมี 2 อีเวนต์นะครับนั่นก็คือ Spirit Blossom ครับ Spirit Blossom ในวันที่ 15 ธันวาคม ตั้งแต่ตอน 7 โมงเช้าต้นไป และตัวของ Snowball Fight ที่จะมาในวันที่ 15 ธันวาคมเช่นเดียวกันครับต่อไปนะครับเป็นการปรับ buff nerf เดี๋ยวมาดูว่ามีแชมเปี้ยนตัวไหนที่มีการ buff การ nerf บ้างนะครับเริ่มต้นที่การ buff ก่อนเลยครับดรมอนโดครับมีการ buff ให้เก่งขึ้นครับผมโดยที่ skill 1นะครับขีดจำกัดความเสียหายต่อ monster เพิ่มขึ้นครับจาก 125 200 275 350 กลายเป็น 250 350 450 550 skill 1ก็จะใช้ damage กับตัวของสัตว์ป่าได้แรงมากยิ่งขึ้นนะครับ skill ที่2 cooldown ลด 3 วินาทีทุกเลเวลครับในจุดนี้นะครับผมก็อาจทำให้ดรมอนโดนะครับสามารถนำไปเล่นในตำแหน่งป่าได้นะครับผมเพราะว่าตัว skill ที่1นะครับผมจะสามารถใช้กับตัวของ monster ได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นใครนะครับผมที่เล่นดรมอนโดป่าเนี่ยก็อาจแอบได้ยิ้มกันมากๆเลยนะครับกาเรนนะครับผม skill 3มีการปรับนะครับผมให้ตัวของกาเรนนั้นเก่งขึ้น โดยที่ตัวของผู้พัฒนานะครับบอกว่าตัวของกาเรนนะครับหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงล่าสุดนะครับทำให้กาเรนนะครับผมความเก่งกาจนะร่วงลงมาอย่างเห็นได้ชัดในการเล่นระดับสูงนะครับผมมองว่ายังคงเก่งอยู่นะครับแต่ผู้พัฒนาบอกอย่างนี้ก็ต้องค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในตัวเขานะครับ skill ที่ 3 ครับความเสียหายพื้นฐานนะครับผมเพิ่มขึ้นจากปกติ 9 12 15 18 เพิ่มขึ้นเป็น 11 14 17 20 ครับความเสียหายพื้นฐานรวมทั้งหมดนะครับหรือว่า damage รวมทั้งหมดก็คือ 72 96 120 144 เพิ่มขึ้นเป็น 88 112 136 และ 160 ครับแล้วก็ตัวคูณ critical ที่ขอบนอกหรือว่าปลายดาบนะครับจากปกติ 125 130 135 140%เพิ่มขึ้นเป็น 135 140 145 และ 150%ครับก็โดยรวมแล้วกาเรนก็ยังเป็นตัวละครที่เก่งอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่ามีการเพิ่มมาแบบนี้ผมมองว่าก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคาสดิน คาสดินครับผมตอนนี้ผู้พัฒนาบอกว่าเหมือนกับว่ายังไม่เก่งนะครับผมเพราะว่าถึงแม้ว่าจะเก่งมากๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ถูกเอียงไปในฝั่งของที่ต่ำกว่านะครับดังนั้นจึงมีการช่วยเหลือด้วยการ buff skill ที่1ครับความเสียหายพื้นฐานนะครับจาก skill ที่1เพิ่มขึ้นจากปกติ 10 หน่วยทุกเลเวลแล้วก็ cooldown นะครับลดลง 1 วินาทีทุกเลเวลครับก็คาสดินก็ยังเล่นได้เก่งเหมือนเดิมนะครับเคนนะครับผมถึงแม้ว่าตัวของเคนนะครับจะมีการปรับแล้วใน patch ที่แล้วนะครับแต่ว่ายังรู้สึกจืดมากๆนะครับสำหรับตัวของเคนร่างน้ำเงินนะครับดังนั้นจึงมีการ buff ให้เคนร่างน้ำเงินนะครับผมเก่งขึ้นมากๆนะครับ skill passive ครับโบนัสความเสียหายของร่าง Shadow Assassin หรือว่าร่างน้ำเงินจากปกติ 10-38% เพิ่มขึ้นเป็น 14-42% damage เพิ่มขึ้นเยอะมากเลยครับแล้วก็ skill ที่2นะครับระยะเวลาในการร่ายร่างน้ำเงินหรือว่า Shadow Assassin นะครับจากปกติ 0.55 วินาทีเหลือเพียง 0.4 วินาทีทำให้ร่างน้ำเงินสามารถร่าย skill ที่ 2 นั้นได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับโดยรวมนะครับผมเคนฟ้าก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งร่างนะครับผมที่น่าใช้งานมากๆเลยครับเพราะว่าตอนนี้ damage เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวดังนั้นนะครับผมเพื่อนๆคนไหนนะครับสามารถเล่นร่างน้ำเงินได้แล้วนะครับตอนนี้ส่วนใครนะครับอยากเล่นเคนตอนนี้เป็นตัวละครที่เก่งพอสมควรเลยนะครับผมนูนู and วิลลัมนูนูวิลลัมนะครับตอนนี้น่าจะมีการเพิ่มสัดส่วนของเวทเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าจะทำให้ตัวของนูนูวิลลัมสามารถไปเล่น build อื่นๆได้น่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ skill หนึ่งครับอัตราส่วนการ heal ต่อพลังเวทจาก 60% เพิ่มขึ้นเป็น 70% ครับ skill ที่3ครับอัตราส่วนเวทต่อบอลหิมะ1ลูกจากปกติ 4% เพิ่มขึ้นเป็น 5% ครับแล้วก็อัตราส่วนเวทสูงสุดของบอลหิมะจาก 68% เพิ่มขึ้นเป็น 85% ครับแล้วก็ skill ultimate ครับอัตราส่วนพลังเวทของโล่จาก 150% เพิ่มขึ้นเป็น 180% buff แบบนี้เนี่ยกะจะให้เล่นนูนูเวทให้ได้เลยสินะครับแล้วแชมเปี้ยนตัวสุดท้ายที่มีการ buff นะครับใน patch นี้นะคือตัวของแพนิออนครับตัวแพนิออนนะครับผมมีการลด cooldown นะครับผมให้ตัวแพนิออนนั้นเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับรวมถึง skill ultimate ที่เหมือนจะมีประโยชน์มากยิ่งขึ้นครับ skill ที่3ครับ cooldown ลดลงนะครับจากปกติ 18 16 14 12 วินาทีกลายเป็น 15 14 13 12 วินาทีทำให้ช่วงต้นเกมสามารถใช้ skill นี้ได้บ่อยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ skill ultimate ครับเปอร์เซ็นต์การเจาะเกราะนะครับจากปกติ 10 15 20% เพิ่มขึ้นเป็น 10 17.5 แล้วก็ 25% ทำให้การที่เราโดดลงใส่ศัตรูแต่ละครั้งเนี่ยทำให้ศัตรูนั้นมีเปอร์เซ็นต์ลดเกราะค่อนข้างเยอะมากขึ้นเลยนะครับผมในช่วงท้ายเกม ดูในส่วนการ buff ไปแล้วมาดูส่วนการ nerf บ้างครับ nerf ตัวแรกนะครับนั่นก็คือตัวของบรอมครับบรอมนะครับผมค่อนข้างที่จะเก่งกาจมากเกินไปในบางจุดนะครับตอนนั้นมีการ nerf ลงมาเล็กน้อยครับพลังโจมตีพื้นฐานครับจากปกติ 58 ลดเหลือ 54 ครับเกราะพื้นฐานครับจาก 50 ลดเหลือ 46 ครับตัวของราคารครับมีการ nerf ตัว skill ultimate ลงไปครับ skill ultimate ครับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นเมื่อโจมตีศัตรูจากปกติ 100% ลดเหลือ 75% ทำให้เวลากด skill ultimate แล้วโดนศัตรูเนี่ยลดลงมานิดหน่อยนะครับในความเร็วการเคลื่อนที่ แต่ก็ยังสามารถเล่นได้ตามปกติครับไม่น่าจะมีอะไร ต่อไปนะครับผมเป็นการ adjust นะครับหรือว่ามีการปรับปรุงนั่นเองนะครับซึ่งตัวของ Riven นะครับผมได้มีการปรับปรุงนั่นก็คือค่าสถานะพื้นฐานครับเกราะต่อเลเวลครับจากปกติ 3.9 เพิ่มขึ้นเป็น 4.5 และการฟื้นฟูพลังชีวิตครับจากปกติ 10.5 เพิ่มขึ้นเป็น 12 ครับ ส่วน skill ที่ 3 อย่างเวเลอร์นะครับ อัตราส่วนพลังโจมตีของโล่นะครับผมจาก 100%ลดเหลือ 90%ครับโดยรวมนะครับรีเวนนะครับผมก็จะทำให้ถึกขึ้นแล้วก็ได้รับการ heal ในเลนมากยิ่งขึ้นนะครับอยู่เลนง่ายขึ้นแต่ว่า skill ที่3เนี่ยเกราะก็จะลดลงเล็กน้อยนั่นเองครับส่วนตัวแล้วผมมองว่าเป็นการ buff ที่น่ากลัวมากๆนะครับผมสำหรับตัวของรีเวนต่อไปนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงของอารามครับซึ่งก็มีตามนี้เลยครับ ต่อไปเป็นการเปลี่ยนแปลง gameplay ครับ มีการ buff rune ทั้งหมด 3 อันนะครับผมโดยมีตามนี้เลย rune ตัวแรกนะครับนั่นก็คือ Giant Slayer ครับ หรือว่า rune สำหรับการฆ่าแท้งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการ buff ให้เก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ จากปกตินะครับโบนัสพลังชีวิต 500 หน่วย เพิ่มความเสียหายขึ้น 10%กลายเป็นโบนัสพลังชีวิต 700 หน่วย เพิ่มความเสียหายขึ้น 14%ครับ แล้วก็ rune ต่อไปครับ Sudden Impact rune นี้นะครับผมนั่นก็คือ rune เจาะเกราะหลังจากทำการพุ่งหรือทำการ blink นั่นเอง แต่ว่าอันนี้นะครับเหมือนกับว่ายังไม่มีผลกระทบเพียงพอนะครับ ดังนั้นจึงมีการ buff ให้เก่งขึ้นครับ เจาะเกราะและเจาะเกราะตันเวทนะครับจากปกติ 10 เพิ่มขึ้นเป็น 13 ครับ แล้วก็ระยะเวลาครับจาก 3 วินาทีเพิ่มขึ้นเป็น 4 วินาทีครับ แล้วก็ rune สุดท้ายครับ Pathfinder rune นี้นะครับผมเหมือนกับว่าจะเก่งแต่ก็ยังไม่เก่งเพียงพอนะครับ ดังนั้นจึงมีการ buff ให้เห็นผลมากยิ่งขึ้นครับ เมื่ออยู่นอกการต่อสู้ฟื้นฟูพลังชีวิตหรือว่า mana ที่หายไปต่อวินาทีนะครับ 0.6%เพิ่มขึ้นเป็น 1%ครับ ดังนั้นป่าอาจจะหยิบตัว rune นี้ไปเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง skin มี skin ใหม่ในวันที่ 15 ธันวาคมที่จะมาตามนี้นะครับ นั่นก็คือ Spirit Blossom Lillia Spirit Blossom Teemo Spirit Blossom Thresh Spirit Blossom Yone Spirit Blossom Yasuo และ Frostbite Irelia สามารถเป็นเจ้าขับเจ้าของกันได้เลยนะครับ แล้วก็ไอเทมตกแต่งก็จะมีตามนี้เลยครับแชมเปี้ยนเล่นฟรีประจำสัปดาห์ครับ 15 ธันวาคมถึง 21 ธันวาคมครับ คอกิ เอ็กโค ฟิส เกวน คาซิก ลูเซียน นูนูแอนวิลลัม ไป โซนา วูคง 22 ธันวาคมถึง 28 ธันวาคมครับ เคทลิน เจส นามิ เนอติลุส แรมมัส ซิง ไวกา เว็กซ์ ซายา ชินเฉา 29 ธันวาคมถึง 4 มกราคม อากาลิ แบรน แอสเรียล ฟิโอรา จาวานโฟ เลียวนา ลูลู มิดฟอร์จูน โอลาฟ ไซออน 5 มกราคมถึง 11 มกราคม อาร์คชาน ดาเรียส คาม่า ริเวน ลัก ลาคาน ซามิล่า ชัยวาน่า เซต เวน lillia นี่ครับผมก็คือการอ่าน patch นะครับสำหรับ patch 3.5b นะครับโดยรวมนะครับผมมองว่าก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายครับแต่ว่าถ้าเกิดจะให้มองเห็นภาพจริงๆเนี่ยผมมองว่าดรบอนโดตอนนี้น่าจะไปเล่นป่าได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่า damage จาก skill หนึ่งเนี่ยทำให้ตัวของสัตว์ป่านั้นค่อนข้างเจ็บมากๆเลยทีเดียวรวมถึงตัวเคนนะครับผมที่เป็นตัวของเคนร่างฟ้าตอนนี้นะครับก็เหมือนประมาณว่าน่าจะเล่นได้มากยิ่งขึ้นแล้วนะครับดังนั้นตอนนี้เคนกลายเป็นแชมเปี้ยนที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับผมสำหรับตำแหน่งป่าเล่นได้ทั้งร่างแดงทั้งร่างน้ำเงินตอนนี้น่าจะเกิดประโยชน์คู่เลยแหละครับส่วนแชมเปี้ยนตัวอื่นก็ไม่น่าจะมีผลอะไรครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยทุกคนน่าจะไปโฟกัสที่ตัวของน้องกระจงน้อยของเราหรือว่าตัวของ lillia นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับว่าตัวของ lillia นั้นเก่งหรือเปล่านะครับผม ยังไงนะครับขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift ครับและที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับท่านเพื่อนอยากติดตามข่าวสารเกม League of Legends Wild Rift และติดตามข่าวสารจากช่อง Jinzwaru อย่าลืมกดไลค์เพจ Jinzwaru ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับหรือท่านเพื่อนอยากหาเพื่อนเล่นสังคมเกมดีๆที่รออยู่ในเกม League of Legends Wild Rift ไม่มีแขวนเพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม WTC Wild Rift Thailand Community Community Wild Rift ดีๆที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับและอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru Crew เพื่อจะได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับช่อง Jinzwaru รวมถึง TikTok Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า